อ่ะมาดูเรื่องราวน่ารักน่ารักชวนอมยิ้มกันบ้างค่ะ
เออ เห็นแล้วต้องยิ้ม
มิ่งพาไปที่จังหวัดนครนายกกันหน่อยค่ะพี่แอม
ค่ะ
หลายวันก่อนหน้านี้นะคะ ต้องบอกว่ามีคลิปไวรัลค่ะที่แชร์กันไปในโลกโซเชียล เรียกว่ามิติใหม่แห่งการขายของค่ะ ภาพของหนูน้อยคนหนึ่งที่ทุกคนเห็นนะคะ น้องเนี่ยเล่นน้ำไปแล้วก็ขายของไป โดยน้องเนี่ยขายเกี๊ยวทอดไข่ปิ้งค่ะ
ค่ะ
ที่น้ำตกสวนลุงเล็กนครนายก ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยถ่ายคลิปไว้ได้หลายคนก็บอก เห็นแล้วเอ็นดูนะ ถ้าเกิดอยู่ดีๆเนี่ยเข้าไปเรียกน้องซื้อของเนี่ยจะขัดจังหวะการเล่นน้ำของน้องหรือเปล่า เล่นไปด้วยขายไปด้วยแต่เนี่ยน้องอ่ะแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะพี่แอม
ค่ะ <chuckles> คือเล่นก็อยากเล่นแหละ
เพลินอ่ะ
ก็อยากเล่นน้ำแหละ อากาศมันร้อน งี้นะคะ
ค่ะ
แต่อีกใจหนึ่งก็คือต้องช่วยแม่ทำงานหาเงินแหละเออ
ถูกต้อง อ่าล่าสุดค่ะทางด้านของคุณตั๊กบริบูรณ์นะคะ เขาได้มาถ่ายทำรายการ และได้มอบทุนการศึกษาให้เด็กสุดกตัญญูคนนี้ค่ะ ทราบชื่อนะคะ ชื่อเด็กชายวชิรวิทย์โกโสม เรียนอยู่ชั้นป สอง เท่านั้นค่ะ ที่โรงเรียนเหลียนหัว โดยน้องเนี่ยเป็นเด็กที่ขยันและช่วยพ่อแม่หารายได้ในช่วงปิดเทอมค่ะ นี่น่ารักมากๆเลย
ค่ะ